สาวญาญ่า อุรัสยานะครับรับบทพี่เลี้ยงเด็ก โดยนางเอกสาวท่านนี้เรียกได้ว่าสวยน่ารักมากๆเลยนะครับ สาวยาย่าเนี่ยเขาอัพรูปลงอินสตาแกรมทั้งหมด 5 รูปด้วยกัน คือมันเป็นรูปที่สาวยาย่าเนี่ยอุ้มน้องเกลลูกแม่ชมพ่อน็อต และก็มีไปเล่นกับน้องสายฟ้าพายุด้วย ในส่วนของแคปชั่นนะครับ พูดได้เลยว่าสาวยาย่าเนี่ยโดนเด็กๆตกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แคปชั่นว่า I am in love #กล้ามขึ้นเลยฮิฮินั่นเองครับ เราพามาส่องคอมเมนต์กันบ้างดีกว่านะครับ ก็แน่นอนว่าเพื่อนในวงการบันเทิงรวมถึงเหล่าแฟนคลับเนี่ยคอมเมนต์กันมากมายเลย โดยมีชมพู่อารยานะครับแม่ของเหล่าเด็กๆเนี่ยมาคอมเมนต์เป็นเหล่าอีโมจิน่ารัก 4 ตัวด้วยกัน ในส่วนของคอมเมนต์จากเหล่าแฟนคลับหรือชาวเน็ตนะครับ ไม่ว่าจะเป็นยิ้มตามเลยค่ะ น่ารักมากแก๊งนี้ นี่พี่ย่าโดนเกลตกแล้ว น่ารักปุ๊กปิ๊ก น่ารักที่สุด น่ารักมาก ส่วนตัวเราแล้วนะครับ เราชอบคอมเมนต์นี้สุดเลย เขาบอกว่าชอบท่าอุ้มเข้าเอว เหมือนอุ้มลูกตัวเองจริงๆค่ะ น่ารักมาก นอกจากนั้นแล้วนะครับ ยังมีคอมเมนต์บอกว่าน่ารักและอีโมจิหัวใจอีกมากมายเลยครับ